วันนี้พร้อมที่จะออกกำลังกายหรือยัง Go one three four five six seven eight เริ่มหายใจเข้าค่ะ ยืดรับพลังนะคะ ใส่ความสนุกไปค่ะ เฮ้ เฮ้เฮ้ ขอเสียงด้วยค่ะ แยกส่วนค่ะแยกส่วนดีค่ะ ยังอยู่ค่ะ ดีค่ะ ทวิตเยอะๆค่ะ ดีค่ะ ดีค่ะอีกห้าค่ะ ก่อนจะเริ่มท่าต่อไปนะคะ ขอแจกอุปกรณ์บางอย่างก่อน Music อ่า ตอนนี้ทุกคนก็สามารถเต้นท่านี้กันได้แล้วนะคะ งั้นเรามาเต้นท่านี้พร้อมกับเพลงกันเลยดีกว่าค่ะ ชูเลขึ้นแล้วหมุนหมุน ดึงเทปขึ้นปิดลงมา อ้าวชูเลขึ้นแล้วหมุนหมุน ดึงเทปขึ้นปิดลงมา อ้าวชูเลขึ้นแล้วหมุนหมุน ดึงเทปขึ้นปิดลงมา เก๋